ลูกสาวมากับใครอ่ะ
คือว่า
พูดให้ดีพูดให้ดี
มากับใคร
หม่อมฉันมากับ
พูดไม่ดีอยู่ยาก
คนหล่อและจริงใจมากเลยค่ะ
ไปเจอยอปอปั้นมันขนาดนั้น
ในตองมาใครเนี่ย
สโลแกน หม่อมฉันน่ะเหรอ
ฮะ
มากับใคร
มา
ดู
เผลอได้ไงเนี่ย
เออเผลออะไรไหมคะเจ้าพี่
มากับใคร
เนี่ยมากับเนี่ยลูกตุ๊กแกอะ
โดนเกาะกันแล้ว
อืม แล้วแล้วเจ้าพี่ล่ะไหมคะ เจ้าพี่มากับใครอะไหมคะ
ฮะ
มากับใคร
มากับอีแบะ
ปากเสีย แล้วเจ้าพี่มากับใครเนี่ยไหมคะ
อ๋อ มากับอีเหอเนี่ย
เฮ้ย น้องเราไม่เอ๋อนะ
เราอุตส่าห์พูดให้ดีแล้วนะ สี่คนนี่มีใครสมประกอบมั่งเนี่ย
เออ นี่น่าหล่อและจริงใจ
เดี๋ยวเสด็จพี่ หม่อมฉันคิดว่าคนที่จะหยุดเรื่องทุกอย่างได้
แล้วก็
ก็คือพ่อปู่เมงราย รีบเข้าไปหาพ่อปู่ในถ้ำเถอะไหมคะ
แล้วพ่อปู่อยู่ที่ไหนเล่า
อยู่ในถ้ำไง
อยู่ที่เนี่ยเหรอ
ใช่
ยังไงก็ไปหาปู่กัน
ปู่จ๋า
ปู่
มาเลยครับคุณเครือคุณสงครามเนี่ยครับ
เฮ้ย ท่านพ่อ คุณเครือ
เขาเป็นพี่เป็นน้องกัน
เสด็จพ่อ
ไอ้หน้าบาปมาแล้ว
ไก่แย่ง
เอ่อ
นี่ครับ
ไอ้คราม
พลังเชียงโฉม
ว่ายังไงวะไอ้เครือ เรามาเจอกันฉากนี้จนได้
มึงกับกูนะอยู่ยันเลิกทุกคืน
ทำไมวะ
ขยันว่ะสองคนเลย
มึงอย่าบ่นให้มากนักเลย สามคืนแล้วเนี่ย
ไปจันทบุรีกูคิดว่าจะได้นอนบ้าง
พรุ่งนี้เล่นอีกเรื่องเนี้ย
ฝนตกแม่งทั้งคืน
เฮ้ย
เสด็จพ่อ
ปล่อยลูก ปล่อยลูก ปล่อยลูกกูก่อน
ลูกมึงนั่นแหละ ปล่อยลูกมึงปล่อยลูกกู
มึงจะปล่อยไหม
บอกให้ลูกมึงปล่อยลูกกูก่อน
ถ้าไม่ปล่อยกูจะฆ่าลูก
และแล้วพบกับพ่อขุนเมงราย
เอาที่ว่ากูว่า
ยังมีเรื่องอะไรไหม
ผู้พิการใจครับ
โอ้โห
พบกับน้องนัทครับคืนนี้รับบทดีซะด้วย
ออกฉากสุดท้ายเลย
เออเอาล้ำไปดิเออเนี่ยครับ
พ่อปู่
พ่อพระคุณไม่ง่าย มึงเป็นที่อะไรเพชร
ไม่ลื่นลื่นเสียงพ่อปู่พ่อปู่
กูจะดังทั้งเรื่องมึงไม่ได้เลย
พ่อปู่ร้องอีกที
ขอหน่อย
พ่อปู่
พ่อพระคุณไม่ง่ายพอหน้า
พอทำไม
โอ้
ก็หมดเวลาพอดี
สวัสดีค่ะ
เอาไว้ชมกันคืนวันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง
ปีไหนจะเข้ากับมึงเนี่ย พรุ่งนี้คืนนะคะ
คืนวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับ
นัดได้รางวัล
เอาได้รางวัลไปด้วยครับโอ้โห
พ่อปู่ได้ครับด้วยนี่นี่นี่
เนี่ยครับอย่าลืมระวงเก้ารอบหน่อยครับเนี่ย
อ๋อลำวงครับ
เอาเก้าอี้ตั้งหน่อยเก้าอี้ตัวหนึ่งตรงด้านหน้าเวทีครับ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ จ้า
ขอเก้าอี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
ขอเก้าอี้หน่อยเก้าอี้หน่อย
รำวงรำวงคอมโบ
เอ๊ะนี่ครับ ก็ได้บอกเอาไว้ครับนี่หลังจากผลหยุดแล้วนะไม่ตกต่อ แล้วจะมีลำวงมอบให้ เฮ้ย
เชื่อ
โทรมาทุกคืน.